นี้บอนสีที่มีชื่อว่าไก่สุดสงวนค่ะ ตอนนี้นะ สีของเขาก็กำลังสวยค่ะ บอนสีที่ชื่อว่าฮกหลงนะคะ สีของเขาสวยสวยค่ะ หลังจากเราใช้ไปนะคะนี่สีของเขาเนี่ยโอ้โหชัดเจนมากค่ะ สีสวยมากๆเลยค่ะ แต่ละต้นนะคะ ความเด่นของเขาเนี่ยโอ้โห ก้านใบนี่แข็งแรงที่สำคัญนะ สะดือสีเข้มค่ะ แล้วก็ขอบใบก็สวยค่ะ
LadyBanna
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านวันนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้บอนสีของเราต้นไม้ของเราพืชผักของเรานะคะ โตไวสวยไวงามเร็วและออกดอกออกผลได้ดีค่ะ ก็คือสิ่งนี้ค่ะ จะทำยังไงนั้นนะคะ ก็มาติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัสดุของเราในวันนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นผงชูรสค่ะ ผงชูรสนี้นะคะ ก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะ เร่งรากเร่งพืชให้โตไวเขียวไวได้ค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นเปลือกไข่ไก่ค่ะ เปลือกไข่ไก่นี้นะคะ ก็จะมีประโยชน์ต่อพืชนะคะ ช่วยเรื่องการบำรุงดินนะคะ เร่งให้พืชแข็งแรงได้ค่ะ ที่สำคัญนะยังช่วยเรื่องของการกำจัดมดหนอนแมลงได้ด้วยค่ะ เพราะว่าในเปลือกไข่เนี่ยเขาจะมีความฉุนในตัวค่ะ เราต้องนำเปลือกไข่ไปคั่วในไฟหรือไม่งั้นก็จะนำเปลือกไข่เนี่ยไปทำการย่างไฟก่อนนะคะ ให้เขามีกลิ่นฉุนๆก่อนนะคะ เราก็นำมาใช้ได้ค่ะ ก่อนนำมาใช้ก็แนะนำให้เราบดก่อนนะคะ หรือไม่เช่นนั้นก็นำไปตำให้ละเอียดแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ขี้เถ้าถ่านนะคะ ขี้เถ้าถ่านนี้นะนำมาใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นพริก มะเขือ มะนาวนะคะ รวมถึงบอนสีนะคะ ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าในนี้เขาจะมี สารที่จะทำให้ในการต้านพวก มดหนอนแมลงนะคะ ที่สำคัญเพลี้ยต่างๆเนี่ยอันนี้จะกำจัดได้ดีค่ะ พวกเพลี้ยไฟลายแดงเนี่ยโหกำจัดได้ดีทีเดียวค่ะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็น ขี้ควายค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีขี้ควายนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ขี้วัวได้นะคะ หรือว่าจะเป็นขี้หมู ขี้เป็ด ขี้ไก่ได้เหมือนกันนะ ใช้ได้ดีเหมือนกันค่ะ เรานำขี้ควายหรือว่าขี้วัวน่ะไปหมักก่อนนะคะ เราก็นำมาใช้ได้ค่ะ อันนี้ก็จะต้องให้เขาผ่านกระบวนการของการหมัก แล้วก็จะต้องให้เขามีความเย็นก่อนนะคะ เราก็สามารถนำมาใช้ในการบำรุงพืชผักของเราให้โตไว ให้ผักของเราเขียว ให้ต้นไม้ของเรานะคะ มีสีสันที่สวยแบบนี้ได้ค่ะ วิธีทำเราจะนำปุ๋ยขี้ควายน่ะนะคะ มาประมาณนี่ค่ะ ประมาณสัก1กิโล แล้วเราก็จะนำเปลือกไข่ ประมาณ15ใบเทลงไปนะคะ เปลือกไข่ที่เราบดแล้วเนี่ย ประมาณ 15-20 ใบก็นำมาใช้ได้นะคะ ต่อมาเราก็ใช้ขี้เถ้าถ่านผสมลงไป1ช้อน 2ช้อน 3ช้อน ประมาณ 4-5 ช้อนนะคะเทลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยผงชูรส อันนี้เราจะพาเพื่อนทำเป็นปุ๋ยชนิดแห้งนะคะ 1 2 นี่ค่ะ ผงชูรสเทลงไป 2 ช้อนค่ะ แล้วก็ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ สูตรเนี้ยขอบอกเลยนะว่าดีจริงๆค่ะ เพราะว่าพี่แรมทำมาแล้วเนี่ย ต้นไม้ของพี่แรม พืชผักของพี่แรมไม่ว่าจะเป็นผักคะน้า ผักกาดกวางตุ้งนะคะ ผักกาดขาว กะหล่ำปลี มะเขือเทศนะคะ หรือว่าเป็นแตงกวาแตงร้านเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะ เมลอนนะคะ ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันค่ะ แล้วลูกผลของเขาก็สวยด้วยนะคะ ฟักแฟงแตงกวานะคะ ใช้ได้หมดเลย ฟักทองก็ใช้ได้เหมือนกันนะ สูตรนี้สามารถนำไปใช้ได้กับพืชผักหลายชนิดนะคะ มะนาวก็ใช้ได้เหมือนกัน ส้มโอ พุทราแตงโมเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะคะ นี่ ขอบอกเลยว่าสูตรนี้ใช้ได้ดีจริงๆ ถ้าเพื่อนๆมีสวนใหญ่ๆ เพื่อนๆอาจจะใช้เยอะหน่อยนะ ถ้าเพื่อนๆทำเป็นสวนเล็กๆหลังบ้าน หรือว่าหน้าบ้าน หรือว่าข้างบ้าน เพื่อนๆก็สามารถทำแบบพี่แรมนี้ได้นะ ก็คือใช้ปริมาณที่ไม่เยอะนะคะ อันนี้จะเป็นปุ๋ยที่เราทำเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆบอกว่าเพื่อนๆไม่มีขี้ควาย ไม่มีขี้หมู ไม่มีขี้วัว เพื่อนๆก็สามารถสั่งใน Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะ เขาก็มีขายเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ผสมคลุกเคล้าเสร็จแล้ว เราก็นำไปใส่ลงในกระถางพืชผักของเราได้เลย หรือไม่นั้นก็นำไปใส่ในแปลงผักได้เลยค่ะ ใช้ในการบำรุงดินก่อนปลูกก็ได้ หรือว่าจะนำไปบำรุงดินหลังปลูกก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นบอนสีของเรานะคะ เราก็จะแหวกแหวก เขาหน่อยนะ แล้วเราก็จะพรวนดินก่อน ทุกครั้งที่เราใส่ปุ๋ย เราจะพรวนดินก่อนค่ะ ขอบอกเลยว่าสูตรนี้น่ะ ต้นไม้ของเราบอนสีของเราเนี่ยแตกกอแทบไม่ทันเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นปุ๋ยที่มีประสิทธิภาพดีค่ะ เราก็โรยใส่ลงไปเลย ในกระถางเนี่ยใส่ลงไปเลยค่ะ ช่วยเรื่องของการป้องกันมดได้ดี เร่งพืชให้โตไว เร่งเขียว เร่งดอก เร่งผลได้ดีทีเดียวค่ะ ที่สำคัญนะ นี่ แตกกอแบบพรึบพรับเลยค่ะ บอนสีต้นไหนที่เราอยากจะเร่งต้นให้เขาต้นใหญ่นะคะ โตไว แล้วก็ ใส่ลงไปเลย กระถางหนึ่ง ถ้าเป็นกระถางใหญ่ ก็ใส่ลงไปเลยประมาณ 3-4 ช้อน แล้วก็พรวนดินค่ะ แล้วก็รดน้ำตามได้เลยนะคะ สูตรนี้จะใช้ได้ทุก7วันค่ะ หรือไม่ท่านจะใส่ประมาณ 10 วันก็ได้นะคะ ต่อครั้งก็ได้เหมือนกันค่ะ ไม่ผิดค่ะ ถ้าหากว่าบอนสีของเพื่อนๆนะคะ ที่ปลูกใหม่แล้วไม่สวยนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะ อย่างกระถางเนี้ยนี่นะคะ คือดินเขาอาจจะแน่นเกินไปนะคะ เราก็ พรวนดินก่อนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเราปลูกไว้หลังบ้านบางทีเราไม่ค่อยได้ดูแลเนาะ นี่ค่ะ เราก็พรวนดินก่อนแล้วเราก็ นำมาโรยใส่เลยค่ะ ถ้าเราใส่ปุ๋ยเป็นประจำเนี่ยต้นไม้ของเราก็จะสวยไวงามไวค่ะรดน้ำพรวนดินให้เขาบ่อยๆก็จะสวยค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำตามได้ปกติเลยนะคะ ถ้าเป็นบอนสีจำพวกที่ใบของเขาสีขาวเนี่ยเขาจะเลี้ยงยากนิดนึงนะเพื่อนๆคือต้องใช้เวลาให้เขาเติบโตค่ะ อันนี้เราเป็นการเลี้ยงบอนสีนอกตู้นะคะทำยังไงบอนสีของเราถึงจะโตไวสวยไวก็คือขึ้นอยู่กับการให้อาหารทางดินค่ะแล้วก็รดน้ำเป็นประจำ ให้ฮอร์โมนบ้างนะคะเป็นประจำค่ะ เพียงแค่นี้บอนสีของเราก็จะโตไวสวยไวงามไวค่ะที่สำคัญนะออกดอกได้เร็วด้วยนะคะ3ต้นนี้พี่แรมปลูกไว้หลังบ้านแล้วไม่ค่อยมีเวลาไปดูเนาะ ค่ะเราก็จะมาบำรุงเขาสักหน่อย ให้เขาฟื้นตัวไวๆค่ะ เพื่อนๆค่ะกระถางนี้นะคะสวยๆเนี่ยค่ะ สีของเขาสวยๆนะคะพี่แรมก็ใช้สูตรนี้แหละค่ะบำรุงทุกๆ7วันค่ะแล้วก็ใส่ครั้งหนึ่งค่ะ ใบไหนที่เขามีอาการใบเหลืองนะคะเราก็เด็ดออกนะคะ นี่ค่ะเราก็บำรุงสูตรนี้ไปได้เลย ค่ะช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆนะคะ เราจำเป็นต้องให้อาหารให้กับพืชของเราค่ะเพราะว่าฝนตกบ่อยเขาก็จะชะล้างพวกหน้าดินลงนะคะแล้วก็ปุ๋ยก็จะค่อยๆเสื่อมสภาพไปแล้วก็บำรุงด้วยสูตรนี้ได้เลยค่ะ เพื่อนๆคะมาดูธาตุบางแก้วอีกหนึ่งต้นนะคะอันนี้บอนสีที่มีชื่อว่าธาตุบางแก้วนะคะนี่ ใบของเขาก็สวยๆค่ะแต่ว่าต้นเขายังเล็กนะคะเราก็ใส่สิ่งนี้ไปได้เลยนะคะแต่ว่าก่อนใส่เราก็แนะนำให้เพื่อนๆพรวนดินก่อนค่ะแล้วก็นำมาใส่ได้เลย1ช้อนหรือว่า2ช้อนก็ได้ค่ะ แค่นี้ค่ะแล้วก็รดน้ำตามค่ะแล้วก็วางไว้ในที่ร่มรำไรค่ะบอนสีของเราก็จะโตไวสวยไวค่ะ เพื่อนๆคะหลังจากที่เราใช้สูตรนี้แล้วนะคะนี่ผลปรากฏว่าบอนสีของเราสีสวยสวยค่ะแต่ละต้นนะคะ ความเด่นของเขานี่โอ้โห ก้านใบนี่แข็งแรงที่สำคัญนะสะดือสีเข้มค่ะแล้วก็ขอบใบก็สวยค่ะก้านใบก็สวยที่สำคัญนี่โอ้โหนี่แต่ละเส้นแต่ละเส้นนี่สวยมากค่ะน่ารักจริงๆค่ะพี่แรมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะถ้าชื่นชอบในการปลูกบอนสีไม้ประดับนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดติดตามพี่แรมด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการเคลื่อนไหวค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับวันนี้พี่แรมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่แรมด้วยนะและกด Subscribe เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของพี่แรมกันค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ